สิเฮ็ดกงงาข้องพี่น้อง กงงา เฮ็ดกงใส่งาข้อง บัดนี้เฮาสิมาขดกงบัดนี้ เฮาสิมาขดกง เฮาก็ไปได้ไม้มากลมๆ ไม้ไผ่ก็ได้ ท่อ พี วี ซี ก็ได้ ไม้หยังก็ได้ ขอแต่ว่ามันกลม อันนี้ลวด ลวดเป็นลวดไม้แขวนเสื้อเก่า ไม้แขวนเสื้อเก่ามาก็มาดัดให้มันซื่อจักหน่อย แล้วก็มาเฮ็ดปลายมันนี่งอๆ จักหน่อย ตัวนี้เฮามาเจาะรูไว้ เฮามาเจาะรูไว้จักหน่อย เจาะรูไว้กะว่ามันหลมลวดนี่แหละ บัดนี้เราก็หมุนเลย บิดเลย มันขดแบบนี้แล้วก็ถือว่าโอเค มาถอด ถอดออก แล้วก็มารูดออก มันก็อยากรูดยากเด้ เพราะว่ามันเป็นข้อ <laughs> ไม้ไผ่มันเป็นข้อพี่น้อง ก็รูดออก พอรูดออกมามันก็สิกลมๆ แบบนี้ มันก็สิเป็นวงกลมแบบนี้ ตัวงอๆ นี่เราก็มาตัดถิ่มซะนะ ตัดออกเลย แล้วก็เอาปากของนี่มา มาลองเบิ่ง มาทาบลองเบิ่ง เฮาสิเอาจักรอบ เฮาสิเอาจักกงมันสิ เฮาสิเอาใหญ่เอาน้อยเอาจักรอบ เฮาก็มากดใส่ คันเฮาเอารอบเดียวก็ เฮาเอารอบเดียวเฮาก็มากะเอาเลยบัดนี้ กะอันนี้ เฮาก็สิมาตัดนี้ ตัดเลย เอาคานี้เฮาก็ตัด ปึ๊บ ตัวนี้เฮาก็เหลือเอาไว้เฮ็ดกรงที่สอง นี่กรงแรก กรงแรกมัน เอามาแทกใส่ เอาให้มันหลุดไว้จักหน่อย คันเฮาเฮ็ดพอดีหลายหั่น เวลาเฮาใส่ไม้ตอกเข้าไปแล้วมันสิแน่นโพด เพราะฉะนั้นเฮาก็เฮ็ดไว้ให้มันหลุดจักหน่อย อันนี้มันพอดี ตัวนี้มันพอดีนี่ เฮาก็มามาร์กไว้ มาร์กไว้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ให้มันเข้ามาจอดกันประมาณนี้ เราก็มาดัดกรงนี่เข้า เอามาดัดกรงเข้าจักหน่อย เฮ็ดจั่งใดมันสิพอดี เราก็มาเฮ็ดเอา
มันเป็นอะไรคะเนี่ยมันร้องทำไมคะ
แค่ว่าคันมันพอดีเราก็เอา คันมันบ่พอดีเราก็ขยับเข้าหน่อยหนึ่ง นี่เราพอมันได้แล้ว พอมันได้ที่เราส่ำเราที่ต้องการแล้ว เราก็มาเคียนบัดนี้ เอาฟางเอาหยังเคียนก็ได้ เอาเชือกเคียนไว้ เคียนไว้พอมันอยู่นี่ล่ะ วิธีเฮ็ดกง คันเราบ่เฮ็ดแบบนี้เราสิมาดัดเอาโลดมันก็อยากดัดยากเดะ เพราะว่ามัน สิมาดัดให้มันกลมได้กันดีๆนี่มันก็ยากยากอยู่หั้นแหละ คันเราเฮ็ดแบบนี้มันก็ง่าย พอแต่มันอยู่ซื่อล่ะพี่น้อง หัดแต่พอมันอยู่ บ่ให้มันดีดออกจากกัน เพราะว่าเราดัดมันอยู่ตัวพอแรงแล้ว แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรามันบ่ติดกันซื่อๆ เราอยากให้มันติดกันให้มันอยู่แนบกัน คันว่าพื้นเรามีลวดเชื่อม เราเชื่อมเอาก็ดี คันเราเชื่อม คันเราเฮ็ดเป็น เราเชื่อมได้ เรามีลวดเชื่อม เราเชื่อมปั๊บไว้แล้วมันก็สิอยู่เลย บ่ได้ทดลองซื้อกาวอันตะกั่วแบบอันที่เขาเจ้าโฆษณาขายอยู่ในอันตามออนไลน์มานี่มันสิง่าย แค่เอามาเปิดฝาออกมาแล้วคือกาวนะ เอามาหยอดปั๊บใส่แล้วมันสิติดแน่นเลย เห็นเขาเจ้าโฆษณาดอกว่า นี่ตัดออกเลย นี่อาจสิได้กลมประมาณนี้ เราก็มาอัดลองเบิ่ง เออ นี่ พอดีเนี่ย ให้มันหลวมไว้จักน้อยส่ำนี้ล่ะเนี่ย คันหลวมหลายก็มันสิหลวมโพด แต่คันมันบ่หลวมจักหน่อยมันพอดีหลายก็เวลาเราใส่ไม้ตอกเข้าไปมันสิ มันสิอัน มันสิแน่นโพด มันสิอัดบ่เข้า ส่ำนี้พอดีแล้วนะ นี่โอเคละ กงเทิง บัดนี้เราสิเฮ็ดอีกกงหนึ่ง เราสิเฮ็ดเป็นง่าสองกง มันมีอีกอันหนึ่งที่เราเฮ็ดไว้อยู่ แต่ว่ามันสิได้กันบ่ มันบ่น้อยโพดบ่ มันน้อยโพดพี่น้อง มันน้อยโพด มันน้อยโพด เราก็สิเอา เอาตัวเราตัดออกนี่ล่ะ มาขดอีก มาดัดเข้าให้มันวงน้อยกว่าเก่า คันเราดัดเองมันก็สิบ่กลมดีปานใด บ่ บ่กลมดี คือเราอันดัดใส่ไม้ เราขดใส่ไม้นี่มันสิกลมดีเดะ ตัวนี้เราก็ต้องอาศัยว่าเราต้องมาแต่งเอา แต่งหลายเติบ ค่อยดัดเข้า ตัดออกซะก่อน ตัดออก เฮากะว่าเฮาเอามันถึงแล้วเฮาก็ตัดออกเลย ตัดออก บัดนี้เฮาเอาตัวนี้มาดัดเอาบัดนี้ เฮาสิเอาน้อยเอาใหญ่เฮาก็มาดัดเอา ค่อยดัด กรงที่สอง
เอาไม่ใช่ขาขาเดียวกันเหรอคันนี้ ฮะ เป็นขาเดียวกันเหรอ ฮะ นี้น้องมาจาก น้อยกว่า ไปไหมพรุ่งนี้อ่ะ จะไปวันจันทร์หรือไปพรุ่งนี้ เอา
มันบ่คือเราดัดใส่ไม้ คันเราดัดใส่ไม้นี่มันสิ กลม พอดีเลย เราก็ดัดใส่ไม้หั้นล่ะที่แรกแต่ว่าไม้มันอันใหญ่แล้วเราก็มา มาขยับอันกรงมันเข้าอีก สิให้กรงมันน้อยกว่ากันหน่อยหนึ่ง กรงน่ะสิบ่ให้ส่ำกันสิให้น้อยกว่ากันหลุดกันหน่อยหนึ่ง ยับไปอีกจักหน่อย
ไม่ให้ ไม่ได้
อ่าโอเค ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ บัดนี้เราก็มาใส่ฟางหัดไว้คือเก่าหั่นล่ะใส่ฟางหัดไว้เพื่อว่าบ่ให้หัดนี่เพื่อว่าบ่ให้มันดีดออกจากกัน มันสิขยับอันออกไปทางข้าง เราก็ใส่ฟางหัดไว้ให้มันขยับออกจากกันส่ำนี้ก็แล้วนี่เราก็เฮ็ดให้มันกลมๆได้ขนาดนี้เฮ็ดสองกงเราสิเฮ็ดง่าเป็นง่าสองกงนี่ล่ะอันนี้ง่าเทิงมัน อันนี้กงที่สองมัน อันนี้กงเทิงมัน วิธีเฮ็ดกงงาข้องใช้ลวด ลวดไม้แขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้อเรานี่ล่ะ นี่เอามาดัดให้มันตรงๆ รุ่นเส้นใหญ่จักหน่อย ดัดให้มันตรงๆแล้วเราก็ว่าวิธีดัดก็คือดัดให้เบิ่งมาโค้งตาม มาเกี่ยวใส่ไม้โดยเจาะรูนี่เอาปลายแหลม เอาปลายส่วนหนึ่งเสียบลงนี่แล้วก็เกี่ยว ออกมาก็สิได้ประมาณนี้ อ้าวสำหรับผู้ว่าเฮ็ด เอาสิเอาลวดมาเฮ็ดกงงาข้องแล้วมันเฮ็ดยากเฮ็ดบ่จักสิเฮ็ดก็นี่ล่ะวิธีที่เราแนะนำให้เฮ็ดพาเฮ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้คลิปต่อไปก็สิเป็นตอนเฮ็ดงาของสองกงนี่ล่ะงาใส่ปลาข่อเอาคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ